สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมหินอุกกาบาตสีเทานะครับ อุกกาบาตก็คือ meteorite นั่นเอง หินอุกกาบาตสีเทานี้จะเหมือนปูนมากนะครับ แต่ผิวด้านนอกเขาเนี่ยจะมีคราบไหม้นะครับ ดำเกิดจากการเสียดสีชั้นบรรยากาศของโลกแล้วเกิดความร้อนสูงนะครับ เกิดการลุกไหม้เผาไหม้จนผิวด้านนอกเนี่ย ดำติดเลยนะครับ ซึ่งอุกกาบาตประเภทนี้ผิวเขาจะเหมือนเม็ดทรายเห็นไหมครับ อ่า และผิวด้านนอกเนี่ยจะดำไหม้ นะครับ เนื้อก็จะเป็นสีเทาสีน้ำตาลมีหลายสีมากเลย นี่คืออุกกาบาตที่เป็นทางการดูง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูลูกเล็กครับ ขยายให้ดูใกล้ๆ เพื่อนๆเห็นไหม มีคราบดำไหม้ดูง่ายๆเลยนะครับ นี่คืออุกกาบาตที่ดูง่ายที่สุดเท่าที่จะ ดูง่ายๆกันเลยนะครับ แล้วมันตกยังไงมาดูกันครับ นี่ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยนะครับ อ่า ให้เวลา ห้า วิแคปภาพจ้า ห้า วินาทีแคปภาพได้เลยนะครับ ห้า วินาทีแคปภาพได้เลยนะครับ อ่า เทียบกับลูกบาศก์หนึ่งเซนติเมตรนะครับ ก็ก้อนประมาณสองเซนติเมตรเนาะ แคปภาพขยายดูเองได้เลยนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ ว้าว เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนื้อเขาจะเป็นเม็ดๆ เหมือนเม็ดทราย ผิวด้านนอกดำไหม้นะครับ แต่ไม่ได้หนามากเนาะ อ่า นี่คือลักษณะอุกกาบาตที่ชัดเจนมากนะครับ ก็เข้าไปดูในกลุ่ม Meteorite อุกกาบาต ซี แอล ยู บี Club แปลว่าชมรมอุกกาบาตนั่นเองนะครับ แต่อย่าไปคอมเมนต์นะ เพราะว่าแอดมินกลุ่มนี้มัน มันปัญญาอ่อนนะครับ คือแบบถ้าเป็นคนเอเชียไปคอมเมนต์ไม่ใช่ฝรั่ง มันจะบล็อกเรา สามสี่ วันนะครับ ก็ถือว่าเข้ามาดูดความรู้มันฟรีแล้วกัน <laughs> อุกกาบาตคือคนไม่ดีเราอย่าไปแคร์ไปสนใจมันนะครับไอคนแบบนี้ เศษเจอมาเคยทำหลังคาแตก เก็บกระเบื้องที่แตกไปด้วย ก็คือ อันนี้เขาเอามาจากสถานที่จริงนั่นเอง คนโพสต์ก็เป็นสมาชิกนะครับ กลุ่มนี้มีคนประมาณ หมื่นกว่า แต่ถ้ากลุ่ม Meteorite Museum พิพิธภัณฑ์ เอ็ม ยู เอส อี ยู เอ็ม อันนั้นจะคอมเมนต์ได้กดถูกใจได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ